ที่ว่าหลงป่าต้องนั่งตั้งสติให้ดีว่าเราอยู่เหมือนครูแต๊กบอกนะครับ อย่างการผจญภัยในป่าเนี่ยเขาอาจจะใช้หินในการแทงทำกระทะก็ได้ใช่ไหม
โรงเรียนบ้านไอโซตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเป็นโรงเรียนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่ได้มีการดำเนินการโครงการครูช่วยสอน ซึ่งทางหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 34 ขึ้นตรงต่อหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้ส่งทหารที่มีความรู้ทำหน้าที่เป็นครูช่วยสอนเด็กๆ นอกจากกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้แล้ว ยังมีการเสริมสร้างระเบียบวินัยให้กับเด็กๆเยาวชนอีกด้วย
อันนี้นี่เป็นโครงการส่วนหนึ่ง เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของโครงการครูช่วยสอนใช่ไหมคะ
ครับ สำหรับโครงการครูช่วยสอนนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็นนโยบายและก็ แนวคิดของท่านพลตรีไพบูลย์คุ้มฉายาครับผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ซึ่งท่านต้องการที่จะ สร้างความเข้าใจและก็ความสัมพันธ์อันดีกับ ผู้บริหารสถานศึกษา แล้วก็ครูสอนศาสนา โดยเฉพาะเด็กนักเรียนในพื้นที่ นะครับ แล้วก็ตลอดจน ประชาชนในพื้นที่ซึ่งเป็นพ่อแม่พี่น้องของเด็กๆ จะได้มีทัศนคติในเชิงบวกกับ หน่วยทหาร
นอกจากกิจกรรมสันทนาการและการฝึกระเบียบวินัยให้กับเด็กๆแล้ว โครงการนี้ครูทหารยังได้มีการให้ความรู้ทั้งในวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ชาติไทยอีกด้วย ซึ่งภาพที่เราเก็บมาฝากนี้นะคะ เป็นช่วงการเรียนการสอนจริงๆของเขาที่โรงเรียนพดุงมาศบ้านเมาะตะโกะตำบลพดุงมาศอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเห็นแล้วก็ชื่นใจทั้งครูทหารทั้งเด็กนักเรียนกันเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับ
นะ มันไม่ตรงกันดูให้ตรงหน่วย10ร้อยพันหน่วย10ร้อยพัน
การเรียนการสอนก็จะมีทั้ง การสอนในห้องเรียนนะครับเป็นวิชาสายสามัญ ก็จะมีหลาย ๆ วิชาครับทั้งวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แล้วก็วิชาอื่น ๆ รวมทั้งสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้กับ
ขณะที่ครูเองต่างก็ชื่นชมทหารที่นอกจากจะต้องทำหน้าที่เป็นชุดคุ้มครองครูแล้ว ยังมีน้ำใจมาช่วยสอน ซึ่งผลตอบรับทั้งครูทั้งเด็ก เรียกได้ว่าอยู่ในขั้นที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุดที่ทหารมาช่วยเนี่ย
นันทนาการ
แล้วเพื่อนๆเขาว่าไงกันบ้าง อยากให้เขาสอนต่อไปเรื่อยๆไหม
ไม่ครับอยาก
ก็ได้ช่วยสอนช่วยแบ่งเบาภาระครูเขา
เด็กก็
เด็กก็ชอบค่ะ เด็กชอบกว่าครูด้วยซ้ำเพราะว่าทหารก็มีเกมมั่งมีอะไรแปลกๆมั่งหรือว่าจะเจอ
เรียกได้ว่าในการปฏิบัติการสอนแต่ละครั้ง ชุดครูที่มีอยู่ประมาณ 7 คนที่เป็นชุดปฏิบัติการพลเรือน กองร้อยทหารราบที่ 9011 หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส34 ต่างทุ่มเทกันเต็มที่ที่จะให้ความรู้เด็กๆ จนน่าเชื่อได้ว่าโครงการนี้ท้ายที่สุดแล้ว ประโยชน์นั้นตกอยู่กับเยาวชนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง
เราก็เข้าไป
สอนในวิชาที่กำลังพลมีขีดความสามารถ สิ่งที่เราต้องการทำก็คือว่าต้องการให้ เยาวชนกับทหารเนี่ยได้เข้ามามีความรู้สึกที่ดีกันใกล้ชิดกันนะครับ
การศึกษาถือเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดที่เด็กๆควรได้รับ เพราะนั่นคือพื้นฐานให้พวกเขาได้เรียนรู้ ประกอบการใช้ชีวิตให้เป็นพลเมือง ที่สำคัญในการร่วมสร้างสันติสุขในพื้นที่ต่อไป ปรีชาใหม่ภูมาถ่ายภาพ สุทธิวรรณช่วยบำรุง รายงาน